สวัสดีครับคุณรัฐ
สุดยอดครับมันไหมครับวันนี้
สุดยอดเลยคุณรัฐสนามสนุกมากเลยครับวันนี้
ดีใจด้วยครับดีใจเห็นรอยยิ้มของทุกคนผมดีใจครับ
ครับ สำหรับสนามดีๆวันนี้นะครับขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ไปไหนมา
วันนี้วิ่งชิวๆได้วิ่ง
<laughs> ได้วิ่งเปล่าเนี่ย เหงื่อไม่ออกเลย
อยากดู HR ไหม HR น่าจะ140
<laughs>
กว่าวะเนี่ย
โอ้ยโหดโหดนี่ขี้คุยวะเนี่ย
<laughs>
เท่าไหร่
ขี้คุย135ลากพี่มดเข้าเส้นลากพี่มดเข้าเส้น
โอ้ย135พี่อนันต์ เท่าไหร่พี่
138
โอ้โหแล้ว พี่สิงห์จบ138แล้วพี่เสือล่ะครับ
พี่เสือน่าจะสัก40
เข้ายัง
ผมยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเหรอครับ
น่าจะ
เฉลี่ย150นะครับ
ยินดีกับพี่อนันต์ด้วยครับ
ถือว่าวิ่งสบาย
10 ปี
ขอบคุณครับพี่อนันต์เดี๋ยวเราไปฉลองแชมป์พี่อนันต์กัน พี่อนันต์บอกมีอาวุธลับก็คือพี่นี่เอง <laughs> อาวุธลับของพี่อนันต์ถึงว่าพี่เขาดีดหน้าดูเลย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่อนันต์หน่อยเป็นเกียรติกับแชมป์หน่อย ว่าที่แชมป์ นี่ครับ pacer ของน้องเขาเป็นไง pacer ทำงานหน้าที่ดีไหมต้องให้ตบรางวัลไหมตบเลย <laughs> ตบรางวัลอย่างงาม ได้ new PB ไหมวันนี้โอ้โหยินดีด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูน่าจะประมาณ
144พี่บอก145ยอดเยี่ยม new PB แน่นอนใช่ไหมโอเคยินดีด้วยนะครับแล้วไปลุ้นลิงนะครับน่าจะได้ลิงนะ ลิงอาจจะตัวที่89 <laughs> โชคดีนะครับขอบคุณครับ
เนินเยอะ
เนินเยอะเนาะ
ล้มด้วยค่ะวันนี้ทางวิ่งยาก
อ๋อ แล้ว
ก็ซ้อมเยอะ
ซ้อมเยอะๆเนาะโอเคขอบคุณครับ
จัดงานได้ราบรื่นมากเหนื่อย <laughs> มีขึ้นเขาลงเขาสนุกดีอากาศเย็นด้วย
เหนื่อยอยู่เลย โอเควันนี้มีอาวุธลับอะไรเตรียมมาแข่งวันนี้ครับใช้อะไรในการแข่งวันนี้ครับ
อ๋อมีแต่ว่ากินก่อนมายังไม่ได้กินระหว่างเดี๋ยวให้ดูนะ
มันคือ
เยลลี่โค้ก
โอ้ แล้วมันไม่ติดคอเหรอ
กินก่อน
กินก่อนใช่ไหมอ๋อโอเคแล้ววันนี้ได้เวลาเท่าไหร่ครับ
นั่นสิคะ ในนาฬิกา มันเป็น 44แต่ว่าไม่รู้ว่า
144
keep time เท่าไหร่ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
พยายามให้มันเลขแบบน้อยก่อนนาที
โอเคขอบคุณครับเจอกันครับ ฮัลโหลฮัลโหล
47
โอ้ยินดีด้วยพี่กบเวลาดีพอใจไหมครับ
ไม่ได้ PB
ไม่ได้
อาวุธลับเหรอครับ
มีไหม
อะไรอ่ะ เสื้อหวานแหววครับ
เสื้อวันแมว
เขียวชมพูใสลุง
แฟนซีเสื้อชุดแฟนซี สนามวันนี้เป็นไงพี่
อากาศดีเย็นดี
วิ่งง่ายหน่อยเนาะ
วิ่งง่าย
ในที่สุดเราก็ได้แล้วเย้ เราได้ลิงแล้ว ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ยินดีด้วยครับได้ลิงกันทุกคนยินดีด้วยครับโอ้โหได้ลิงด้วยยินดีด้วยครับ สุดยอดในที่สุดพวกเราก็ได้ลิงแล้วเย้ ทำไมสวยอย่างนี้
วันนี้อยากสวย
ขอบ้างครับยังไม่ได้เลย
แบบได้
คุณจะพูดเป็นไงวันนี้มาเป็นวิ่งแฟนซีเหรอครับ
ใช่ค่ะวันนี้วิ่งแฟนซีอ่ะพี่
แล้วทำไมนึกอะไรถึงเป็นแฟนตี้ครับ
ก็ใกล้คริสต์มาสนะคะก็เอาความสุขหน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้วิ่งทุกงานเลยค่ะ
เข้าธีม
ค่ะก็เลยเหนื่อยวันนี้ก็เลยอยากจะมอบความสุขกับตัวเองในการใส่ชุด
นี่ใส่
แฟนซีค่ะ
ชุดคริสต์มาสแต่ว่าวิ่ง
142
โอ้โห ทำไมมันโหดอย่างนี้
โอ้ยจะตายค่ะ
สุดยอดยินดีด้วยครับได้ลิงด้วยเดี๋ยวไปรีรับลิงตัวใหญ่ด้วยนะ ครับ ไก่ครับเนี่ย
เอารองเท้าพี่รองเท้า
รองเท้าอะไรครับ
ตัวนี้เน็กครับ
เลข3นะ
เน็ก3นะครับ
อ๋อแล้วบางสนามบางแสนอย่างนี้เป็นไงครับ
โอ้วันนี้สนุกครับอากาศเย็น
สนุก อากาศดีเนาะวิ่งง่ายเนาะ
ครับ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 ง่ายสนุกครับครับ
แล้วก็ได้ลิงด้วย
ครับผม
ดีใจด้วยเซอร์ไพรส์ทุกคน
ครับ ครับผม
ใหญ่วิ่งตามสาว
วิ่งตาม
เฮ้ย
สาวแฟนหนูวิ่งตามสาวเลยดูสิ
เอารอตายเลย <laughs> ไม่น่าเลยดูช่องตีใหญ่เลยผิด เลยตามตีใหญ่ไปเลย
ใช่ใช่
วันนี้ดีใจด้วยครับได้ลิงกันแล้วยังไม่ได้เดี๋ยวไปรับตัวใหญ่ด้วยนะคนนี้
อาวุธลับเหรอคะนี่ค่ะคนนี้ค่ะโค้ช
หัวใจ
เอาหัวใจ <laughs> หัวใจ
วิ่งไปด้วยกัน
วิ่งไปด้วยกันแต่
ต่อไปเดี๋ยวเราจะสร้างชมรมวิ่งผัวเมีย
ถ้าแฟนเผลอเราก็ตามคนอื่น
เนี่ยไปเลย
ตามสาว
ขอบคุณครับ
ชั่วโมง4.3กว่า
ได้ลิงแล้วได้ลิงละ
ได้ลิง
หนึ่งอะไร143
143.4
โอ้ย
นาฬิกาหนู
เร็วกว่าพี่อีกอ่ะ เร็วกว่า
พี่วิ่งเล่นพี่วิ่งเล่น
สุดโหดสุดโหดป๋า ไม่ได้ป๋ารอก้อยใช่ไหม ป๋ารอก้อย ป๋าแกล้งป๋าแกล้ง สุดยอดแล้วป๋ายังไงป๋าก็ได้ลิงอยู่แล้วดีด้วยครับ ยินดีด้วยเดี๋ยวไปลุ้นรางวัล
วิ่งดีอ่ะเวลาเท่าไหร่
138
โอ้ยอาจารย์139
โอ้ยนี่นะครับคูปองของเราคูปองอาหาร3อย่างนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นไอศครีมข้าวหลามนะครับ
ต้องวิ่งให้เต็มที่และอากาศดี
อากาศดี
โชคดีของทุกคนวันนี้
โอเคยินดีกันหน่อยด้วยนะครับเวลาดีมากเลย
ไม่ดีพี่วันนี้ป่วย
รอเห็น
ใช่ครับฤดู
มีคนบอกว่าเจลหล่น
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็สะดุดกันใหญ่เลยใช่ไหม
หนูก็ไม่อยากจะแบบแต่มันก็ต้องหยิบอ่ะ
รอ
มันเพิ่งหลุดตั้ง แต่ปล่อยตัวยังไม่ถึง10 เมตรเลยเจลหลุด
จริงๆเขาแจกโล10นะจริงๆเราไปเราก็ได้ติดมาแล้วใช่ไหม
ชนเหมือนกัน
รอโอ้เลยสะดุดเลยเนาะ มันก็พลาดไปหน่อยเนาะ
แบบช่วงจังหวะแบบไอ้นี่พอดีก็ไม่อยากหล่นตรงนั้นหรอกเพราะมันช่วงจังหวะสไตร์กันพอดีเลยอะ
แล้ววันนี้จบเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมง34
โอ้ก็ถือเวลาดีนะขนาดยังไม่พร้อม
สภาพแย่อยู่
อาวุธลับน้องมุกวันนี้คืออะไรครับ
Adidas Pro 4ค่ะ
นี่ ซูมก่อน
ได้
แน่นอนเลย Adidas Pro 4ใช้แล้วเป็นไงครับ
ดีดเด้งไหลค่ะ
ดีดเด้งไหลนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ซ้อม
ซ้อมอย่างเดียว
ซ้อมอย่างเดียว
ซ้อมหนักไหมครับ
หนัก
หนัก
ไม่มีปาฏิหาริย์ในวงการวิ่ง
โอเค
นอกจากซ้อมอย่างเดียว
เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ยินดีด้วยนะครับ
ชั่วโมง33จุดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ได้ PB ค่ะ
โอ้ PB โอ้ได้ติดแน่นอน
ตั้งใจมาวิ่ง 425 ก็จบ 425พอดี
นะลิงตัวเล็กได้ยัง
ได้แล้ว
รอลิงรอรับลิงตัวใหญ่ได้เลยคนนี้การันตีที่สองรุ่นออกผลแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ยินดีด้วยเดี๋ยว
ชั่วโมง43
โอ้โหชั่วโมง43วัน
โรยัลดีครับ
รอยัลดีนะครับ ซัดกี่ซองครับสองซองนะครับ143เวลาดีด้วย
อยู่เลยครับ
ยินดีด้วยนะครับเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับพี่ เชฟนิดป่ะครับเนี่ย
นี่ไงเชฟนิดให้มาวิ่งแทน
คนนี้เชฟนิดนะครับ
ก็ชั่วโมง53
ชั่วโมง53เป็นไงเวลาพอใจไหมครับ
ไม่วิ่งมาช่วยลาก
รักเพื่อนเพื่อนเนาะแล้ววันนี้พี่เก่งเอาอาวุธลับอะไรมางานนี้ครับ
ไม่มีมีแต่เสียงอย่างเดียว
มีแต่เสียงอย่างเดียวมีแต่เสียงเดียวเอาเสียงข่มเขาว่า
ให้กำลังใจ
ผมว่าอาวุธลับพี่คือหน้าตาเหมือนเชฟเนี่ยแหละคนกลัว
เชฟนิดส่งมาแทนเนี่ย
ส่งมา
เชฟนิดอยู่บนเยี่ยม
คนนี้นะครับฝาแฝดเชฟนิดนะครับใครเห็นทักทายได้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่เก่งเจอกันครับสวัสดีครับ
ซ้อมเยอะซ้อมเยอะหน่อยนิดนึงครับ
ซ้อมเยอะแล้ววันนี้ก็มาซ้อม
มาซ้อมทุกสนามเลย
ซ้อมทุกสนามยินดีด้วยครับวันนี้จบเวลา
ชั่วโมง26ครับ
โอ้โหนี่ซ้อมนะโอเคยอดเยี่ยมครับเรียกเจอกันครับว่าหนามยอกแล้วหนามบงหนามแดงหนามบิน possibility นะครับวันนี้มากันกี่คนครับเนี่ย800กว่าคนนับไปทั่วเลยเนี่ยนะครับโอ้โหสมาชิก คุณbangsean21วันนี้อาวุธลับของพจน์คืออะไรครับ
ปืนไม่ใช่ อาวุธลับ
อาวุธลับมีไหมมีไหม
วิ่งด้วยกันเป็นกลุ่มครับ
นี่ไงนี่อาวุธลับอยู่ตรงนี้
โอ้ย
ขายของมา
ได้ครับได้ Meta Speed
Meta Speed นะครับแล้วเพื่อนๆมีอาวุธลับอะไรกันบ้างครับคนละหนึ่งอย่างครับ
ผมเน้น บังครับบังคนอื่น
บางคนอื่น บางคนอื่น
อาวุธลับมี2อย่างครับผม
คือ
รองเท้าแล้วก็เสื้อครับผม
นี่
เสื้อนี้
พูดได้ดี
ใส่แล้วแรงนะครับ
เดี๋ยวเอาเสื้ออีกตัวหนึ่งนะใส่ไป
ใส่แล้วแรง
คนนี้ครับอาวุธลับคืออะไรครับ
รองเท้ากับเสื้อครับผม
รองเท้ากับเสื้อโอ้โห คนนี้เอาเสื้อไป3ตัว อาวุธลับคุณคืออะไรครับ
ไม่ต้องนอนครับ
ไม่ต้องนอน อาวุธลับไม่ต้องนอนนะครับอาวุธลับ possibility คืออะไรครับ
วันนี้อากาศกับรองเท้าครับ
ครับแล้วเสื้อล่ะครับ
เสื้อก็โอเค
เสื้อก็โอเคเสื้อพอได้ คนนี้ไม่ต้องเอาเสื้อเพิ่ม นี่นะครับทีมแรง วันนี้ผลงานของทีมเป็นไงครับพอใจไหมครับ
ดีครับดี
ดีเนาะ
นี่ เวลาดีกัน
ลิงกี่ตัวครับลิงกี่ตัว
ลิงสามตัว
โอ้โหลิงตัวใหญ่ใช่ไหมหรือว่าตัวเล็ก
ตัวใหญ่
ลิงตัวใหญ่3ตัวนะครับเดี๋ยวมาดู ทีม Possibility นะครับว่าลิงจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เสียดายนิดนึงพี่ยง
เกือบได้
101ครับ
โอเค
เป็นคน101
อ้าว ครับ
มันยาวครับ
น้ำแดงนะน้ำแดง
อ้าว1 2 3
น้ำแดงน้ำบิน
เย้ เจอกันครับ โอ้ยินดีด้วย
143ครับ
143โอ้ยเท่ากันเลย ยอดเยี่ยมยินดีด้วยแต่พี่43ปลายแล้วจะ44แล้ว
ครับผม
เป็นไงวันนี้เอาอาวุธลับในการทำ New PB คืออะไรครับ
อากาศเลยครับ
อากาศเหรอ
อากาศดีมาก
อากาศดี
วิ่งไม่เหนื่อยแล้วก็ใส่ได้เต็มที่เลย
ใส่ได้เต็มที่นะครับกับ New PB และลิงด้วย
ได้ทุกคนครับ
โอเคดีด้วยครับสวัสดีครับเป็นไงครับพี่สนุกไหมครับวันนี้
วันนี้สนุกครับสนุก
ได้เวลาเท่าไหร่ครับ
PB ผมครับ
อาวุธลับพี่คือ
โอ้ซ้อมหนักมากเหมือนกันนะ
ซ้อมหนักมาก โอเคครับ
เตรียมตัวมาไงโดยเฉพาะนะ
โอเคยินดีด้วยนะครับ
มีแต่ใจไม่พอต้องซ้อมด้วย
นี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ140โอ้ยแต่ว่าช้ากว่า ATM เนาะ
ช้ากว่าขึ้นเนิน
แต่มันเนินโหดกว่าเนาะ
ใช่มันโหด
ก็ยินดีด้วยได้ที่3รุ่นโอ้สุดยอดได้ทั้งลิงตัวใหญ่และลิงตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวไปรับลิงตัวใหญ่ด้วยนะสู้ อาวุธลับวันนี้คือ
ใจล้วน
ใจล้วนๆเหมือนเดิม <laughs> ตอบเหมือนเดิมคุณเล็กนะครับจบเท่าไหร่อย่าบอกนะไม่วิ่ง
วิ่งชั่วโมง58
ชั่วโมง58
ลมแรง
ลมแรงพัดออกไปพัดเราออกไป
ใช่พัดออกนอกเส้นทาง
โอเคยินดีด้วยครับเจอกันครับสวัสดีครับ คุณนี้คุ้นมากเลยน้อง
น้องพัดที่ยืดเหยียดกับอาจารย์เอกวิทย์จำได้ไหมครับ
เฮ้ยคนนี้เป็นทหารเรืออากาศนี่ใช่ไหม
ทหารเรือครับ
ทหารเรือ
นี่เล่นมุกหรือเปล่าครับเนี่ย
เช็คก่อนว่าพี่จำได้ไหม เป็นไงบ้างวันนี้จบเท่าไหร่ครับ
138ครับ
โอ้ยโหดอ่ะ
ก็จริงๆวิ่งที่นี่มาตั้งแต่ปี 2019 ครับก็เป็นสนามที่วิ่งสนุกครับ
ได้มาตรฐาน
จะยากนิดหน่อยแต่ว่าวิ่งสนุกแล้วก็บรรยากาศมัน
พาไป
ให้เราเนี่ยวิ่งได้ดีขึ้น
อาวุธลับวันนี้ที่เรามาบางแสนคืออะไรครับ
นี่ครับ
นี่คืออาวุธลับของน้องนะครับ
กำลังใจครับ
ที่วิ่งดีก็เพราะคนนี้นะครับ ไม่ใช่ที่เราซ้อมเลยซ้อมมาไม่มีประโยชน์เลย
นี่ก็พาไปซ้อมครับส่งข้าวส่งน้ำอร่อยครับ
เดี๋ยวบอกอาจารย์เอกวิทย์นะ โอเคไหมข้าวเหนียวไก่ย่างอ่ะเอาหนึ่งอัน อะไรนะ
สะโพกหรือน่อง
สะโพกก็ได้ครับอันนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ เราก็อยากกินนะครับ สวัสดีครับแต่ดูคิวดิโอ้โหยาวไป2 กิโลใครจะไปเข้าคิวไหว เยี่ยมเลยนะครับอดทนมากเลยครับที่ได้คิวหมูปิ้ง นี่ข้าวมันไก่นะครับ ต้องราดเอาใช่ไหม อันนี้อะไรเอ่ย กะเพราบางแสนโอ้น่าสนเอากะเพราบางแสนดีกว่า คลุกกะปิป้าแจ๋วแหลมฉบังนะครับ หมูปิ้งบ้านสวน
ให้ทุกคน
<laughs> ต้องมาเร็วด้วยเขามีจำนวนจำกัด
เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบโอเคแบบ
ชอบเนาะ
ชอบไม่ต้องวิ่งแบบถึง top 100ก็ได้แล้วครับ
วันนี้ไปจบเท่าไหร่ครับ
จบ1ชั่วโมง55ครับผม
โอ้อาวุธลับของเราคืออะไรครับ
อาวุธลับคืออากาศ
อากาศดี
มากช่วยดันแบบช่วยทำให้เราวิ่งขึ้นเนินได้แบบสบายๆครับ
อ๋อแกล้ง
คนอายุเขาเยอะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
The Running Boy อาวุธลับคืออะไรครับ นี่มีอาวุธลับไหมวันนี้
มีเนี่ยเสื้อ
นี่
พอใส่เสื้อปุ๊บแรงทุกคนเลย
แรงทุกคนเลยเหรอ
นี่เดินไปถามพี่เขาดิเขาใส่เสื้อได้ PB เลยใส่เสื้อปุ๊บ
ถามอยู่จูเนียร์อาวุธลับจูเนียร์คืออะไรวันนี้
ไม่มีเลยครับผมมาวิ่งเล่นเฉยๆครับ
นี่
แต่ได้ PB ติดมาเฉยๆครับ
ได้ PB
ไม่ค่อยได้วิ่ง half
ส่วนใหญ่จะวิ่งเท่าไหร่
ส่วนใหญ่วิ่ง10 โลครับ
อ๋อโอเคยินดีด้วยนะครับกับ The Running Boy นะครับนี่นะครับ The Running Boy นะครับสีชมพูทำไมต้องสีชมพูไม่รู้
อยากหวานหวานแรดไงพี่
แรดไง คนไหนแรดที่สุด
นี่ไง
ดูครับนี่กาแฟมาเป็นหลอดเลยโอ้โห เนี่ยมาจากไหนเนี่ย อยู่ในถังเหรอ
อยู่ในถังค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ยโหดอ่ะ
เจ็บขานะไม่เจ็บขา
วันนี้พี่เตรียมอาวุธอะไรมางานบางแสนครับ
เตรียมอาวุธก็
อะไรนะครับพี่
วันนี้ไม่พอวันนี้ผมเป็นหวัด
อ๋อเป็นหวัดเนาะ
จอมบึง
จอมบึงนะครับเดี๋ยวไปเจอพี่ที่จอมบึงระยะ
ต้น
full marathon
เป้าชั่วโมง24พี่
อ๋อ
หลุดไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ top ด้วยพี่
ติดแต่ติดลิงไหม
ไม่ติด
เฮ้ย
ตัวสุดท้ายมันชั่วโมง24
เหรอ
ใช่ครับ
คนที่เท่าไหร่102
121
โอ้ยนาทีหนึ่งนี่20กว่าคนเลยเหรอ
ใช่พี่ข้างหน้าพึบเลยครับ
นี่มันโหดขนาดนี้
เถื่อนพี่
เอาปีหน้าเอาใหม่เนาะมาเจอโค้ชพจน์เนี่ยจะมาปรึกษาโค้ชพจน์อาวุธลับวันนี้คืออะไรครับ
ไม่มีแต่จะมาหาอาวุธลับ
จะมาหาอาวุธลับเนี่ยจับอาวุธลับได้แล้วนี่ครับนี่ครับอาวุธลับของเฮียเดี๋ยวเฮียจะไปฝากตัวกับ Possibility
รองเท้าเหมือนกันเลยครับ
นี่ ทีเดียวเลยแสดงว่าเลือกรองเท้าก็ถูกแล้ว
อันนี้ก็ DNA เหมือน DNA เดียวกัน
Med Runner ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็ดูแลนักวิ่งใน route
ช่วยผายปอดใช่ไหมครับ ช่วยผายปอด มีนักวิ่งบาดเจ็บบ้างไหมครับวันนี้
ก็มีตะคริวเจ็บขานิดหน่อยพ่นสเปรย์ให้ก็วิ่งต่อได้
เจอเห็นหน้ากิฟซี่ปุ๊บหายเลยเนาะโอเคเห็นรอยยิ้มอันสวยๆของน้องหายเลย ขอบคุณน้องกิฟซี่นะครับสำหรับทีม Med Runner นะครับและคนนี้ก็คือนักปั่นของเรานะครับวันนี้มาผิดงานปะครับวันนี้เขางานวิ่งนะครับคุณมาปั่นวิ่งเหรอครับ
ผมรับผิดชอบดูแล elite ครับพี่
อ๋อ
ใช่ elite ต้องให้ผมดูแล
เฮ้ยเห็น elite เดินกลับคนนึงอ่ะเห็นเปล่า
อ้าว เราจับขึ้นรถเลยพี่อย่างนั้นนะเขาไม่ไหวเราก็จับขึ้นรถเลย
อ๋อนี่ดูแล elite แล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว elite รับรองไม่มีปัญหาปลอดภัยทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อยากวิ่งกับพี่ตีพี่ตีใหญ่อีกรอบนึงอ่ะเมื่อไหร่จะวิ่งอ่ะเมื่อไหร่จะวิ่งกับผมอีก
จอมบึง
จอมบึงอ่ะไม่ไป
เข้าก่อน
<laughs> น้องปิ่นนะครับ
ใช่ครับ
น้องปิ่นมา จากทีมอะไรครับ
อยู่อารีรันขับครับตอนนี้
โอ้นี่ต้องแรงดิ
ก็
อันนี้นี่ส่วนใหญ่เขาคัดหน้าตาใช่ไหมเนี่ย
วิไม่น่าเป็นครอบครัวเขาครอบครัวใหญ่อบอุ่นดีครับ
<laughs> อ๋อหน้าตาดีทุกคนเลยนะอาลีเนี่ยวิ่งครับ
จริงๆใช้ลมครับลมวันนี้มันเป็นทั้งเหมือนแบบทั้งอุปสรรคแล้วก็ทั้งตัวช่วยเหมือนช่วงโค้งท้ายๆอะครับมันจะเป็นจังหวะโค้งเลี้ยวแล้วลมมันส่งพอดี ผมออกแรงเท่าเดิมแต่ว่าเพจมันลงเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบลมมันส่งในขณะเดียวกันก็คือแบบมันจะมีช่วงแรกๆที่ลมมันต้านเรา
อ๋อ อ๋อ ครับ
เราก็สู้และเป็นบางแสนปีแรกของผมผมก็ไม่คิดว่ามันจะเนินโหดขนาดนี้แล้วก็โอ้อาวุธลับผ้าดีมากเลยครับ
<laughs>
หาได้ที่อาลีนะครับบูอาลี
ติดต่อได้ไหนในเพจหรือว่า
ก็ถ้าสมมติสินค้าเหลือจากเอ็กโปก็เดี๋ยวอาลีจะเอาไปลงที่ร้านก็สามารถซื้อได้ที่ร้านอาลีครับมี2 สาขามีที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่วันแบงคอกครับไปสามารถซื้อกันได้แล้วก็มีบริการสกรีนด้วยของผมนี่ก็สกรีนชื่อข้างหลัง
อ๋อ นี่สกรีนได้ชื่อปิ่นนะครับโอ้โหเสื้อบางเบาระบายเหงื่อได้ดี
ครับ ระบายเนื้อดีมากเลยครับนี่แห้งแล้วเนี่ยจับก็แบบไม่แห้งเลยของดี
โอ้ โอเค
ใจอย่างเดียวเลยฮะ
ใจเดียว
<laughs> ต้องหัวใจหัวใจ
กำลังคิดอยู่ หัวใจเลยนะครับเวจบเวลาเท่าไหร่ครับคุณมานพ
ใช่ใช่ฮะ ชั่วโมง 21.55 ฮะ
โอ้โห
ตัวที่ 50แล้วนะฮะ50 ชาย
โหด นี่ 50แล้วเหรอโอ้โห
ใช่ฮะ ปีนี้
โหดทุกปี
ชั่วโมง 24 ตัวที่100
อ๋อรู้สึกว่าเร็วมากขึ้นเนาะทุกปีเลยเนาะ
เร็วมาก ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แล้วสนามบางแสนวันปีนี้เป็นไงครับ
สนุกครับสนุกสนุกทุกปีอยู่แล้วเดือดทุกปี
แล้วก็วันปีนี้พิเศษได้รับลิง2 ตัว
<laughs> ใช่ใช่ฮะ
มีทั้งลิงตัวใหญ่และลิงตัวเล็ก
รุ่นที่8
ที่8รุ่นเหรอ
ใช่โอ้โหเดือดมากที่3ชั่วโมง18
โอ้
<laughs> รุ่น40
ที่ไอ้ขี่เอาพร้อมๆกันได้ดิ <laughs> 1 2 3
ป๋าพาวิ่งอย่าไปงอ
เย้
เย้
โอ้ตัวที่เท่าไหร่ครับ ตัวที่7ยินเวลาเท่าไหร่ครับพี่เตย
ชั่วโมง37
โอ้โห โหดมากเลยเกือบจะหลุดที่10แล้วเนาะ ยินดีด้วยครับพี่เตย
ครับ
ท็อป100ชายนะครับลำดับที่100นะครับ1ชั่วโมง 24:39 นะครับคนนี้นะครับ คุณยันยงนะครับ 45 ถึง 49 10 senior 60 up นะครับก็จะมีการรับรางวัลที่ 7:10 น.คนสุดท้ายลำดับที่10นะครับ1ชั่วโมง 37:46 นะครับวันนี้
1ชั่วโมง 22ครับ
ได้ลำดับที่
68ครับ
68
ฟ้า3ครับผมว่าไฟ 3ครับ
เอา นี่นะครับ อัลฟา3เป็นไงเอารองเท้านี้ดีไหมครับ
ดีมากครับ
ดีดเด้ง ชอบนะ
แต่ดีกว่าฟ้าไฟ2ครับ
เอาดีกว่าเนาะ
ผมว่าตัวนี้มันดีที่สุด
โอเค
ใช่
ก็ยินดีกับยุทธด้วยนะครับได้ทั้งลิงตัวใหญ่และลิงตัวเล็ก
ตัวเล็กครับ
<laughs> เอาเจที่100นะครับผู้หญิง1ชั่วโมง47ใครครับใครครับ
พี่ออม
แล้วเฮ้ยน้องเกมใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเราเจอน้องเกมคนสวยของเราน้องเกมครับวันนี้อาวุธลับในงานบางแสนเราคืออะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก รองเท้าฝึกซ้อม
การฝึกซ้อมค่ะ
การฝึกซ้อมเนาะซ้อมหนัก <laughs> นิดนึง <laughs> จบเท่าไหร่ครับน้องเกม
ของหนู
นี่น้องเกมติด top 100ด้วย
ชั่วโมง46
นี่โชว์กิตติยานะครับชั่วโมง46 33 4นะน้องเกมยินดีด้วยนะครับน้องเกมได้ลิงตัวใหญ่และลิงตัวเล็กได้2ลิงเลย
ใช่ครับ
ยินดีด้วยน้องปอน
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยเห็นเราวิ่งตาม elite ติดๆเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะวันนี้จบเท่าไหร่ครับ
จบ1ชั่วโมง21ครับผม
โอ้ย
เป็น new ครับผม
โอ้ยยินดีด้วยเวลาดีมากแล้วก็
เอาผู้รับก็คือตั้งใจซ้อมก็ซ้อมหนักๆครับผม
ซ้อมหนักๆ <laughs> เน้นซ้อมหนักๆเลยเนาะโอเคแล้วก็ผลของการซ้อมหนักก็คือรางวัลที่เราได้วันนี้
ใช่
เวลาที่ดีแล้วติดรุ่นอายุได้ไหมครับ
ไม่ติดครับ
ยังไม่ติดเนาะโอเค
ครับผม
ไม่เป็นไรเพราะว่าสนามมันคู่แข่งเยอะ
เยอะมากครับ
<laughs> แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ยังไงก็ไปลุ้นงานหน้านะครับน้องวังปอนยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
Wow, congratulations to all the champion.
ผมที่หนึ่งนะครับแล้วก็บิ๊กเบล
ซ้อมประจำครับ
ซ้อมเป็นประจำเนาะแล้วอาวุธลับเราได้ผลไหมวันนี้
ทำ New PB พี่
New PB ยินดีด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ
2 ชั่วโมง 2 นาทีครับพี่
โอ้ยินดีด้วยใกล้สับ2แล้ว
ครับจากของเก่าก็2ชั่วโมง15ครับ
โอ้เร็วมากพัฒนาเยอะมากเลย
วิ่งมาไม่ถึงปีพี่10 เดือนกว่า
โอ้
ครับ
ขอให้ได้ New PB อีกนะครับ2 สับ 2เร็วๆนี้
ครับพี่
ตัวที่8ค่ะ
โอ้โห
เขามี10 ปีใช่ไหมคะไม่ได้มา2 ปีค่ะ
โหดมากเลยตัวที่8เวลาเท่าไหร่คุณนุ่ม
1ชั่วโมง34นาที52วินาที
โอ้อย่างโหดขอดูป้ายหน่อยครับลำดับที่3 age group นะครับโอ้โหไม่มีความเรียกว่าเบาเลยนะเนี่ยไม่มีคำว่าเบาเลย
คุณว่าวันนี้ใส่รองเท้าคู่ใหม่มา
คู่ใหม่โปร4รุ่นใหม่โปร4รุ่นใหม่เป็นไงครับใช้งานดีไหมครับ
โอเคเลยนะคะเด้งมากเลยค่ะ
เด้งดี
เด้งดีค่ะ
เมื่อเทียบกับโปร3
ก็จะไม่ค่อยชอบโปร3เพราะว่ามันแข็งค่ะอันนี้มัน
นุ่มกว่า
ใช่
มันนุ่มแล้วมันเด้งส่ง
ใช่นุ่มและเด้งค่ะ
โอเค
ข้อดีเขาค่ะ
ครับก็ยินดีกับคุณอุ้งด้วยนะครับนี่เป็นแชมป์นะครับรุ่นอายุ 60 ถึง 69 นะครับพี่ประ60 65 ถึง 69 พี่ประวิทย์ครับวันนี้เข้าเท่าไหร่ครับ
ที่1ครับ
ที่เวลาครับ
137ครับ
137โอ้โหพี่หายใจทางไหน
ถ้าพูดถึงก็รองเท้านี่ช่วย
รองเท้ามีไม้นะครับแล้วก็อะไรครับฝึกเจลด้วยแล้วการซ้อมพี่ไหมครับ
ซ้อมครับ
ซ้อมหนักไหมครับพี่ทุกวัน
5 วัน
5 วันต่ออาทิตย์โอ้โหอย่างโหดสวัสดีครับเราเจอสาวสวยเอาไล่ทีละคนเลยน้องโอนะครับน้องโอครับอาวุธลับวันนี้คืออะไรครับ
นี่เลยในโตอี
โอ้โห ขายของหน่อยขายของหน่อยเป็นไงครับรองเท้าตัวนี้ดีดเด้งไหมครับ
ดีดเด้งดีมากค่ะหนึบไปกับเท้า
เวลาเท่าไหร่ครับวันนี้
1 ชั่วโมง 31
โอ้ยยินดีด้วยได้ลำดับที่
PB 9 วิ
9 วิได้ลำดับที่
อ7ค่ะ
ขอป้ายหน่อยขอดูป้ายหน่อย
รุ่นอายุ1อ7ค่ะ
โอ้ยินดีด้วยครับแล้วก็ได้ลิงลำดับที่7เนาะ ขอบคุณครับนี่คนต่อไปน้องวุ่นนะครับน้องวุ่นครับวันนี้จบเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมง 34ค่ะ
ช่วง34น้องวุ่นเอาพกอาวุธลับอะไรมาครับวันนี้
โปร4ค่ะ
นี่โปร4ใหม่ล่าสุดเป็นไงโปร4วิ่งดีไหมครับ
ดีค่ะดี
คุณสมบัติคือดีด
ดี
ดีน่าดูเลยนะ
เลยใช่ไหลๆเลย
ถูกใจกว่าตัวเก่าไหม
ถูกใจกว่า
โอเคจะย้ายค่ายไหมย้ายค่ายไหม
ต้องซ้อมถึง
โอเค อาวุธลับของเราถูกใจมากแล้วเวลาก็ดีด้วยได้เวลาลำดับที่2นะครับแล้วลิงตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่24
โอ้ยยินดีกับน้องวุ้นด้วยนะครับและก็คนนี้คนสวยของเราถามไปแล้วน้องมุกครับ งานหน้าไปวิ่งไหนครับ
อ๋อไปจอมบึง
จอมบึงติดตามความสวยน้องมุกไปที่จอมบึงต่อนะครับครับ
คุณบุญมารุ่งมโนชัยค่ะ1ชั่วโมง39นาที24วินาทีค่ะ ขวัญใจช่างภาพ14ปีได้แก่คุณอนันต์สินธุรักษ์ค่ะ1ชั่วโมง38นาที19วินาทีเอาปรบมือกึกก้อง
ยอดครับ
แฟนคลับเยอะจริงๆนะคะ ยิ้มหวานค่ะมองกล้องตรงกลางเลยค่ะ
กระทิงบุรพายอมแพ้แต่ไม่เหลือ
ไม่ใช่ของเพื่อนเป็นโปร elite หน้าเส้นปีนี้
อ๋อ อ้าวไม่ได้วิ่งเหรอวันนี้
เป็น sprint หน้าเส้น
sprint หน้าเส้นคืออะไร
วิ่งประมาณ100 เมตรนะคะวิ่งกั้น elite
อ๋อ
ไทยกับต่างชาติ
เอาตัวเขาแลก
เอาตัวเขาแลก
น่ารักมากเลย เป็นพริตตี้ในงาน จุบี้จุบี้ ขอโทษ ชื่อเล็กอย่างน้องจิ๋วใช่ไหมครับน้องจิ๋วครับวันนี้จบเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมง42ค่ะ
ชั่วโมง42โอ้ก็ยังแรงดีอะนะโหดอยู่
อากาศพาไหล
ได้ลิงตัวที่เท่าไหร่ครับ
55ค่ะ
โอ้โห เลขสวยเลขสวย
งวดนี้นะคะ
วันนี้อาวุธลับเราได้ใช้ไหม
อาวุธลับใช่ไหมคะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเจลหมดไหม
เกลี้ยงเลยค่ะที่เตรียมมา
กี่ถามจริงๆกี่ซอง
3 ซอง
3 ซองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหโหดอ่ะ
เพื่อความมั่นใจ
กินเวลาเท่าไหร่บ้างครับโลเท่าไหร่
หนูกินซองแรกโลที่5
โลที่5และ
แล้วก็ไปโลที่10
แล้วก็15อ๋อทุก5โลเนาะจาก5นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่ตี
158
158เป็นไงครับสนามบางแสน
ก็โอเคนะแต่มันก็ยากอยู่ครับแต่ว่าบรรยากาศดีมาก
ครับแล้วถาม
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม นี่คืออาวุธลับตอนจบนะ
ครับผม
วิ่งมาเพื่อมากินข้าวหลามนี่เองโอเค
ครับผม
ผมต้องกินเพราะว่าตอนก่อนแข่งไม่ได้โหลดเลย
นี่นะครับ
แล้วลองใส่ดูปรากฏว่าเฮ้ยแรงไม่พอ
อ๋อเหรอ
แรงไม่พอเกือบทำทับ2ได้อะ
เกือบแล้วใช่ไหม
2 ชั่วโมง 58 วิ
โอ้
แต่ระยะมันเกินเนาะ
ครับก็อยู่พัทยาก็วันนี้เป็น เพิ่งเริ่มวิ่งหัดวิ่งก็เป็นครั้งที่2
โอ้
ครับ
เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงโอ้ก็ใช้ได้นะครับเวลาดีครับ
ครับ
อาวุธลับเราใช้อะไรครับวันนี้
โอ้โหก็วันนี้ ตามตูดเขาอย่างเดียวครับ
ตามตูด
เกาะตูดเพจที่เราวิ่งถนัดประมาณ6เนี้ยเราก็เกาะไปเรื่อยๆใช่ครับ
ๆซ้อมยังไงวิ่งอย่างนั้นเนาะ โอเคยินดีด้วยได้ที่1อไทยเย่เวลาเท่าไหร่ครับผม
ชั่วโมง20:06ค่ะ
อ๋อเย่ แล้วอะไรครับรองเท้าได้ไหม ครูขมครับแล้ววันนี้บรรยากาศดีไหมครับ
บรรยากาศดีค่ะ
ทำให้เราเวลาดีด้วยสนามนี่หลับตาวิ่งได้เลยใช่ไหมครับ <laughs> คราวหน้าอยากเห็นครูขมหลับตาวิ่งนะครับ ยินดีกับครูขมด้วยนะครับเจอกันงานหน้าครับสวัสดีครับ ครับผมเพื่อนๆครับจบแล้วนะครับสำหรับงานบางแสน21นะครับตอนนี้ ครับบางแสน21ปีนี้นะครับเราก็ได้ เซอร์ไพรส์พิเศษก็คือได้ลิงตัวเล็กสำหรับ นักวิ่งที่จบปีที่10ของบางแสน21นะครับทุกคนก็ ดีใจกันทั่วหน้านะครับเป็นรางวัลเซอร์ไพรส์จากทางผู้จัดนะครับคุณรัฐของเรานะครับซึ่ง เราก็ดีใจมากนะครับทั้งที่ <laughs> โอกาส top 100ของเราเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยนะครับสำหรับนักวิ่งฝ่ายชาย ที่เช็คสถิติเนี่ยก็คือ1ชั่วโมง24กับนิดๆนะครับซึ่ง ต้องวิ่งเพจ 4.0 <laughs> ถึงจะมีโอกาสนะครับ ก็ สำหรับปีนี้ครับก็เป็นปีที่ดีปีหนึ่งอากาศดีนะครับ วิ่งไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมของแต่ละคนนะครับแล้วก็พวกเราก็ทำเต็มที่ตีใหญ่ก็ทำเต็มที่ได้1ชั่วโมง43ปลายๆนะครับเกือบ44ก็พอใจผลงานครับแล้วก็วันนี้มี สะดุดนิดนึงข้อเท้าพลิกนะครับก็ยังพยายามประคองเข้าเส้นไปที่ สับ 415 145นะครับก็ได้ตามเป้านะครับที่เราวางไว้ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ